คำเตือน เด็กและสตรีมีครรภ์รวมถึงคนชราโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เพราะเนื้อหาภายในคลิปอาจจะมีคำหยาบคาย
ขนนก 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 เก็บไว้ก่อน นี้ก็เก็บไว้ก่อน นี้ก็เก็บไว้ก่อน ต้นไม้เราเติบโตช้ามาก ช้าหลายแท้ อืม เราก็ลงไปขุดด้านล่าง เดี๋ยวเดี๋ยวครับครับ เอาไม้มา อืม ครับ ไอ ไอ้นั่นฐานไงวะ เฮ้ย ไม่ใช่ มัน มันทำอย่างนี้ก่อนไหมวะ หอยเอ้ย ปล่อยไก่ให้เด็กดูเฮีย อ้าว ชิบหาย สลับกัน ปั๊บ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 หกสิบสี่ ครบถ้วนแน่ ครบถ้วนขบวนฟาร์มเลยทีเดียวเชียวแหละ เนี่ย เราจะลงไปแล้ว เราจะลงไปด้านล่างครับ ลงไปแล้วนะ เฮ้ย พวกเอ็งอย่าตามลงไปในรูนะ ชวบ ชวบ โอเค ลงไปเรื่อยๆ ลงไปเรื่อยๆครับ เราอาจจะเจอบางสิ่งบางอย่างซ่อนอยู่ด้านใต้ มันอาจ จะเป็นก็อดซิลล่า หรือไม่ใช่มันก็เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแน่ๆ ทุยแม่ง จะได้ไม่อดตายครับ เราจะลวกมาม่ากินกัน เฮ้ยพี่ แล้วพี่จะทำคบเพลิงมาทำหอกเหวอะไรเนี่ย ในเมื่อพี่ไม่ไม่ได้ใช้สักอันเลยครับ กูก็ไม่รู้เหมือนกันครับน้องครับ อันเดียวสว่างไสวทั่วปฐพี เออ อ้าวชิบหาย เหมือน เหมือนกูกูจะขุดผิดแล้ว อ้าว อืม ปาด สรุปโปเกมอนกูก็ตายอีกแล้วนะฮะ เลี้ยงยังไงไม่ให้ตายวะ กูเดินผ่านแม่งมันตีกูเลย หอย แต่นี่เราขุดมาไม่เจอหายอยู่อะไรเลยเนี่ย มัน มันเป็นเหตุไฉนเนี่ย ไม่มีวี่แววว่ามันจะเป็นธงเป็นถ้ำอะไรเลย อ้าว ผมได้ยินเสียงน้ำมาตอนนี้ ขุดๆไปเนี่ยน้ำไหลเข้ามาเนี่ย ซีแงแก่เลยนะเว้ย เป็นน้ำไหลจริงๆ ตอนนี้กำลังคิดว่าจะไปซ้ายไปขวา เหล็กครับเหล็กเหล็ก เจอแร่เหล็กครับ อืมมีเสียงด้วย อย่างน้อยเราก็เจอแร่เหล็กแล้วนะฮะ เหมือนเราจะใกล้แหล่งน้ำขึ้นทุกทีทุกที มันคือแหล่งน้ำไหลครับ พัง พังไปอีกหนึ่งอันครับ ไม่เป็นไรเรามีที่ขุด มันไหลแรงเรื่อยๆนะ ตามไฟบ้างพี่ พี่จะประหยัดไปไหนอะเออ กูขอโทษ ปาส เราจะเลยแหล่งน้ำหรือยัง หรือว่าเราอยู่บนแหล่ง หรือว่าน้ำอยู่ด้านบนเรา หรือว่าเราอยู่ด้านบนน้ำก็ไม่รู้เนี่ย แม่งขุดขุดน้ำรั่ว น้ำท่วมรูกูตายเลยเหี้ยไม่ใช่ เป็นไปได้นะ เหมือนเราจะเลยแหล่งน้ำไป แวะครับ แวะ แวะข้างทางครับ ขุดแม่งขุดขุด เราเจอเหล็กกี่ชิ้นไม่รู้นะ เมื่อกี้จำไม่ได้เมื่อกี้เดินดู ไม่ต้องเปิดดู เจอแล้ว เจอแล้วพี่น้องครับ โยเย่ เอ๊ะปลอดภัยไหมเนี่ย กูลงไปปลอดภัยไหม กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ขอมองไปไกลๆหน่อย จะเอ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ เฮ้ยมีผีนี่ว่ะ กู กูไม่ได้เตรียมอาวุธมาเลย ชิบหาย ตามไฟก่อน เฮีย โอ้ แน่ มาเจอที่ที่แบบ ตื่นเต้นไปแล้ว ทำไมกูไปไม่ได้ เฮ้ย เจอทอง ขุดไม่ได้นะครับ เราต้องไปครับ ฮะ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  เสียงอยู่ไหน เฮ้ย ตรงนั้นมีกล่อง จะเอ๋ กูขอโทษ กูมาดี กูแค่มาเอาของ ไปไม่ได้เฮีย ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ ไปแล้ว ไปแล้ว ติด ติด ติดอะไรวะ โอ้ย ติด ติด ขาติดใยแมงมุม ไอ้หอย ไอ้ใยแมงมุมหอยหลอด เอาเอาไหลไหลไหล ติดใยแมงมุม อื้อหือ นี่ถ้ากูอุดทางน้ำลงเนี่ยคือ มันติดใหญ่ ทำไงดี เวยเนย ไม่ ไม่ติดแล้ว อืม อุดดูทีเดียว เย่ มันคืออะไรเนี่ย เดี๋ยว อันนี้นี่ มันคือของมีค่าชนิดหนึ่ง ซึ่งเราเอาไปทั้งกล่อง เย่ เดี๋ยวนะ เราค่อยลงมาสำรวจดีกว่า ปัญหาคือเราลงมาจากทางนี้ เราต้องขึ้นกลับไปก่อน ฮะ นี่ไง การขึ้นกลับของผม นี่ สบายบูเลย เย่ เส้นทางไม่ซับซ้อนมาก ไม่ไกลด้วย นะครับ ซึ่งเราได้ไอเทมมา สี่ชิ้นที่เป็นสีฟ้าๆนี่ไม่รู้ใช้ทำไมหรืออะไร โอ้ยเจ๊ตกใจเลย ตกใจเลย ต้นโปเกบอลเราขึ้นแล้วนะ ขึ้นแล้ว แล้วก็เราก็ได้กล่องมาอีกหนึ่งกล่องครับ มา แน่ เมล็ด อืมอันนี้ สีฟ้าฟ้า เลปปิก เลซูเลน เอ่อ รีซูไลรีซูไลอะไรไม่รู้ นี่โอ้เร็วขึ้นช้าเว้ยช้าช้าช้า เฮ้ย ขึ้นเป็นต้นแล้วเหรอลูกพ่อ อ๋อ กว่าจะเดินเติบโตนะ นานนาน เห็ด หินครับ หินครับหินมีเพียบ สิ่งที่เราจะทำการครับแน่ รู้สึกว่าเมื่อกี้เราจะเจอ เฮ้ย นี่ ใช้ทำโปเกบอล แล้วต้องสะสมไอ้นุ้ยกี่อันวะไอ้นั้น กี่อันวะเฮ้ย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  เดี๋ยว ใช้นี้ไปขุดทองก่อน ขุดพวกแร่ ก่อนนะครับ นี่ เพียบ อาหารเราคงยังมีพอเพียงถึง วันพรุ่งนี้นะเฮ้ย ลงไป let's go ปุ้ยปุ้ยปุ้ย ทางมันอาจจะไม่ราบรื่นอย่างที่คิดนะ เส้นทางแบบกระปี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 ไปเรื่อยๆเลยเนี่ย คำศัพท์อะไรวะเนี่ย เย่ เดี๋ยวเดี๋ยวอ้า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 ว มีเสียงเป็นละลอกละลอก ขุดทองครับ เหมือนเราจะเจอทองเมื่อกี้ ทองอยู่ไหนแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เราต้องเอาอย่างอื่นไปอุดแทน ติดตั้งระบบไฟฟ้าอุ้ยน้ำน้ำ เฮ้ยน้ำไหลอีกแล้ว น้ำไหลกูฉลาด กูอุดแม่งเลย เฮ้ย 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 อุ้ย ไม่ เหมือนน้ำมันอยู่ด้านด้านบนหัวกูเลย เฮ้ยรถไฟ ทางรถไฟ เฮ้ยแม่ง แน่ มีแมงมุมด้วย สู้ได้ไหมเนี่ย อ้าวไม่มีอาวุธ <laughs> ห่วย เฮ้ย มันมีด้านล่างนี่หว่าตรงนี้ ไอ้แม่ง มันเป็นห้องหลายห้องซับซ้อนเหลือเกิน เรามาหาเพื่อจะเจอเทมอะไรสักอย่างครับ เป็นการสำรวจถ้ำ อ่ะด้านล่างนี้มันก็ไม่แน่ว่าจะมีอะไรอยู่นะ ทางนี้ ตาม ไฟไว้ เออ จะได้รู้สึกว่าตัวเองปลอดภัยนะ เมื่อเข้ามาอยู่ในนี้ หมด เอ้ย นี่ไง เจอละ ตั้งใจมาขุดทองครับ อ่ะ แถวนี้เหมือนจะมีเสียงน้ำ เฮ้ย ห้องนี่ กูสู้เว้ย นายเวลเลยกู นี่ไง ซอมบี้ ชอมปี้ อ๋อ มันเกิดเรื่อยๆ ที่ปั๊มเวลกูเลยแล้วเนี่ย แน่ แรม ตรงนี้คือจุดปั๊มเวลของเราครับ แน่ สวยครับ สวย สวยหรูครับ จุดปั๊มเวล เรามีวิธี นี่ มันจะออกมาไม่ได้ครับ มันจะติด
ดูคลิปจบอย่าลืมกดไลค์หรือเม้นใต้คลิปนะฮะ แต่ถ้าชอบมากกดแชร์คลิปไปได้เลย แต่ถ้าหากสนใจติดตามข้อมูลข่าวสารกด Subscribe หรือรับสมัครข้อมูลนะครับผม